วันนี้มีเมฆลองถ่ายรูปลง story ดีกว่า
ซันซันทำไมไม่ขึ้นเรียนล่ะ
แป๊บนึงขอถ่ายอีกสักสองสามรูป
ไม่ได้ขึ้นเลย
เฮ้ยสาย
อะไรแพม
เห็นไอจีซันปะ
เออเออมึงเห็นแล้ว
โอ้ยลงรูปก็น่ารำคาญเลยว่ะ
ใช่มึงลงเยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะ
เป็นจุดไข่ปลาเลยอะ
ใช่
แบบอืม
จริงมึงน่ารำคาญว่ะ
นางมีเวลาขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยมึงกี่โมงแล้ว
มึงจะเข้าเรียนแล้ว
เฮ้ยไป
ทำไมต้องด่าแรงขนาดนั้นด้วยวะ แบงค์คือเรามีเรื่องจะมาปรึกษาอะ คือ มีแต่คนชอบนินทาเราแล้วเรารู้สึกว่า เวลาเราเดินไปไหนก็มีแต่คนมองเราแปลกๆเราควรทำยังไงดีเราไม่โอเคเลย
ซัน อย่าไปสนใจคำพูดพวกนั้นเลย ก็คิดว่าเป็นเสียงนกเสียงกาไปก็แล้วกัน ไปไปกินข้าวกันเถอะ
อ้าวแบงค์รอด้วย
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ